ไม่ไม่ไม่แป๊บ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 กูกูขอดูหน้าไอ้ช็อปก่อนไหนวะ
เอาเอาเอากี่ดอกคะ
หน้าพี่เหรอ
อุ้ยเอาหลายๆดอกเลยค่ะพอดีอึดอะไรเงี้ย
หัว
ภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไร ไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ สิบแปด น้ำน้ำน้ำได้รับคำแนะนำ
กะ
รวมรวมแล้วจะทำยังไงต่อ
เราจะไปกระทืบมัน
เราเราเราจะแบ่งพวกกันใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะเป็นพวกกัน
ขาพี่ไหน
โอเค เรื่องเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะอะไรหรอ
เพราะว่าช็อปเปอร์ต้องต้องการตัวลาย
ไม่ใช่ เพราะว่าช็อปเปอร์เป็นไล่ปล้นคนทุกคน
ใช่แล้วมันแล้วมันแบบว่ามันมันมาปล้นลูกมาเฟียไงมันมันมาปล้นน้ำหนาวไง
อ๋อ
คือคืออย่างนี้มันไม่ได้ไงเข้าใจป่ะคือมันจะมาปล้นคนทำงานสุจริตไม่ได้ งานการไม่ยอมทำเอง
เอาเอาเลยเอาเอามาเยอะๆเลย
เนี่ยลงคนเกลียดช็อปเปอร์มาที่เนี่ยตลาดอีโคโหทำไมเกลียดกันเยอะขนาดเนี้ย
แล้วแล้วเราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดอะไรหรอ
เดี๋ยวเราจะจะต้องไปเปลี่ยนชุดให้เหมือนกัน
ป้าไปเปลี่ยนชุดสีเหลือง
โอเคมามา
นะ
เอาเนี่ยร้านเสื้อเนี่ยข้างๆเลยก็ไม่ไกลนี่นะ เดี๋ยวเข้าให้
โอ้ใจเย็น
หนูขอเปลี่ยนด้วย อุ้ยสีเข้ากับถุงเท้าเราเลย
คิดแบบนั้น
คิดแบบนั้นเออเขาอาจจะทำอี
เอ้ยเสื้อเหลืองเยอะจุง
เราจะเจรจากับพวกมันก่อนเราจะยังไม่วิ่งเข้าไปต่อยพวกมัน
เยอะจัง
เราเราจะไม่เหลี่ยมอะไรเลยเหรอ
เห็นไหมทุกคนเดินตามมา
มีหมัดมีหมัดใส่หมัดครับมีหมัดใส่หมัดกันเลย
นี่ไงติดอยู่
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่ง เปิด
เบียร์โคตรเยอะ โคตรเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
วิ่งกลับกันไม่ถูกเลย
อย่าไม่เปิดอย่าไม่เปิดอย่าไม่เปิด
เฮ้ยก็ใจเย็นเด้ก็ใจเย็นเด้ก็ใจเย็นเด้
ก็เอาเฮ้ยไอ้นี่ต่อยอะไรอ่ะ
เขาให้เจรจากันก่อนเฮ้ยอย่าต่อย
โอ้โหอะไร
กลับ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 บอกให้บอกให้พวกเรา
เราไปไหนหมดอ่ะ
เราดูก่อนว่าเขาจะเจรจาหรือว่ายังไง ดูดีพวกมันโคตรเยอะเลยอ่ะ
จะเห็น
เจ๊เจ๊เจ๊โพสหาพวกเพิ่มดิ
ฝั่งเราน้อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหทำไมเกลียดกันเยอะขนาดเนี้ย
ไม่โพสโพสหาพวกเพิ่มบอกว่าหา หาหาคนเพิ่ม
ไปคนรักมันเยอะจังวะเหี้ย
ได้เราไปรวมฝั่งตรงข้ามมันกัน
เออก็เดินออกมาคุยเลยแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวออกไปคุยกับพวกมันก่อนถ้าคิดว่ามันไม่ดีอะไรยังไงก็ ตามมาคุยกันก่อน
ให้ให้เอาเอฟเฟกต์ไปแล้วไหมฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเขาเยอะจังวะตอนแรกกูมั่นใจว่าฝั่งเราเยอะกว่าเลยเหี้ย
เอาเฮ้ยทำไมตำรวจมาทำไมตำรวจไม่รอก่อนนะ
เอาตำรวจรอก่อนสิ
เออ
เธอเราจะรอดไหมเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรแค่แค่สลบ
เฮ้ยยืนคุยกับเขาหน่อยสิ
โอ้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 ขอโทษ
ก็เขาเป็นแฟนของน้ำหนาวทำไมเขาจะไม่ช่วย
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่แป๊บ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 กูกูขอดูหน้าไอ้ช็อปก่อนไหนวะ
มึงมีปัญหาอะไรกับกู
ทำไมเขาหน้าตาเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำอะไรคำอะไร
เย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่พวกเราพวกเราใจเย็นก่อน
ทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
โอ้ยนี่มันใส่หัวร้อยกันมาด้วยว่ะนี่คือวัยรุ่นทำอุปกรณ์เหรอ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนก็คือไอ้สมิธมันโทรมาหาผมก็ถามมันนี่มันพูดอะไรกับผมอ่ะ
ไม่ผมถามว่าผมถามคุณว่าคุณจะข่มขืนแม่ยายผมเหรอ คุณบอกว่าคุณจะเอา
อ่าแล้วทำไมอ่ะ
เออคุณบอกคุณจะข่มขืนแล้วทิ้งผมเอาผมก็ต้องปกป้องแม่ยายผมสิ
เออจริงนะจะเก็บพรหมจรรย์ไว้ให้กับคนที่ใช่
จะเก็บคนไว้โยงกับคนไม่ใช่
เข้าใจไหม
มานี่
พวกเราเฮหน่อยเลยเฮ้ย
เชียร์หน่วงจัด
เอามา
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่โอ้โหแล้วตำรวจกูต่อยฟรีจัดกูบอกให้
อย่าลุมอย่าอย่าอย่าลุมคนเดียวก็จะไม่ไหวแล้วอย่าลุมกูขอ
ไอ้เหี้ยของกูที่สมองกูแรงสมองกูแรงปล่อยเลยมึงทีละคนเลย
โอ้โหพอไม่หน่วงร้องสมองกูแรงกูอย่างชอบ
จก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 ตายแล้วจก
เออเอาเอา เอาอันนี้อะ
อะไรคะ
ดอกกุหลาบ
ไม่เห็นว่ะ
นี่ อย่าอย่าดูดีๆนะดอกกุหลาบนะไม่ใช่ดอกไม้จันทร์
เอาเอาเอากี่ดอกคะ
หน้าพี่เหรอ
อุ้ยเอาหลายๆดอกเลยค่ะพอดีอึดอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่เบานะเราเนี่ย
ครับธรรมดาธรรมดา
หลายดอกต้องอันนี้
มันคนมันเยอะเกินว่า
เดี๋ยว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 
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่
ถืออะไรมาครับเหรอมองไม่เห็น
ดอกไม้จันทร์
ดอกไม้จันทร์โอ้โห ตอนนี้เอาเงินไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เอาซื้อข้าวกินซื้อรถซื้อซื้อน้ำซื้อสาว
จะซื้อหนูใจหนูได้ไหมล่ะคะ
หนูหนูแพงนะพี่ไหวเหรอ
โอ้แพงแค่ไหนก็อยากก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
พูดถูกใจเอาหมีไปก่อนแล้วกัน
ขอดูหมีเอ้ยทุยไม่ใช่
ดูดูดูหมีที่ห้องหนู
หมีใหญ่ไหมหมีใหญ่ไหม
ตัวเท่าเท่าที่เห็นเนี่ย
โอเคครับโอเค สภาพโดนต่อยร่วงคาเตียงนี่หายเลย
อีหลีหม้อนี่มันน่ารักเนาะใส่ชุดอะไรมันก็น่ารัก
อาจารย์
ดูดิ
นี่แสดงว่าพี่นอนผิดเตียงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทำไมพี่ไม่นอนเตียงเขียวหนูจะได้ขึ้นได้ไง
โอ้ยเดี๋ยว นี่พี่จะเสียตัวในโรงพยาบาลจริงเหรอเนี่ยฮัลโหล
เอ้ยขึ้นขึ้นเตียงเฉยๆไม่ได้ขึ้นอะไรซะหน่อย
อ่าโอเคค่ะโอเคโอเค โอ้ยยังไม่จบกันอีกเหรอเนี่ย
เยอะว่ะเยอะว่ะอีเขี้ยวเหมือนเล่นกีฬาสีเลย
พวกเราไปตั้ง
พวกมันของเยอะเว้ยแล้วซึ่งเราไม่ได้เอาของมาเลยมันก็เลยสู้ยากหน่อย
ก็บอกเขาดิแน่จริงก็ไม่ใช่ของนี่วะ
ใช่บอกเขาแน่จริงไม่ต้องหมัดไฟไม่ต้องหอยดอกอะไร
อันนี้จริง
เอาแต่หมัดมาพอ
มันมีทางไอ้เหี้ยวันนั้นกระตกอย่างเงี้ยสุดท้ายกระดกน้ำตอนนั้น
เอาไปตั้งนะครับออกไปสิครับ
ไอช็อป
มึงมาให้กูซีก่อนกูถึงตายกู
อ่ะไอ้เหี้ย ทุย ไอช็อป
มึงว่ามา
ชอบเกินไม่ต้องใส่หมัดกันดีกว่าเพราะพวกมึงเอาของกันมาพวกกูสู้ไงก็สู้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
มีมีอีกอย่างคือเล่นเล่นจนให้มันหมดไปเลยอ่ะ
พวกคุณรวยอ่ะพ่อคุณรวยทำไมหรอ
เปล่าแค่พวกกูไม่เอาออกมาแค่นั้นแหละ
เออเหี้ย
เหี้ยใครจะรู้จะใช้ใครจะใจฝ่อขนาดนั้นวะ
พวกคนรวยพวกจนๆอย่างมึงอ่ะก็ได้แค่มองเนาะ ไม่มีปัญญาใช้อ่ะเหมือนคนที่แบบมองคนแดกอาหาร เค เอฟ ซี อะไรเงี้ย
เค เอฟ ซี รวยแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
รวยแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
ขอโทษขอโทษนะที่ที่นั่งแดกโฟกาแล้วดูคนกิน เค เอฟ ซี ขอโทษจริง
ไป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 เอาของมา
ขอใครติดจอติดคอกายเหี้ย
กูกำลังเลียไก่อยู่
ๆอันนี้อะไร
กระดูกหรือเปล่า
กระดูก
เก๋าแดกตายซะ
กูซื้อให้กินเอาเปล่า
เบิกเบิกมาเพิ่มอีก
มึงเคยกิน เอ็ม เค หรือเปล่า เอ็ม เค รู้จักเปล่า
ย่อมาจากอะไรคะ เอ็ม เค อ่ะ
ไอช็อป
มึงเคยกินบาร์บีคิวคาซ่าหรือเปล่า
เคยแดกบาร์ซาซิมิที่ร้านกูหรือเปล่าล่ะ
บาร์บีคิวพาซ่าหรือเปล่า
แป้งแป้งเอ้ยไม่ใช่มีบ้านกูหรือเปล่าไหลเหี้ย
ก็มาดีก็มาดี
กูเคยกินหมดแล้ว
ออกครับออกครับออกครับ
ไม่ไม่
ถ้าหัวหน้าไปแล้วเออไปเลยเราไปเลยทุกคนเราไปแบบสวยๆเอาเลยเข้าเลยอย่ากลัว
แต่ทำให้แต่ให้มามามา
มาดึงมันออกมาทีละตัวเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ชอบเลยเท่เลย
ลงจากรถดิมึงลงจากรถดิมึงลงจากรถดิเหี้ย
คนเยอะขนาดนี้ตำรวจไปรอตีอยู่นี้แล้วนะ มึงจะพีดิ
ไอ้ โอ๊ย อะไรอ่ะ โอ๊ยอ่ะโอ๊ย
กลัวไหมพี่
โอ๊ย เฮ้ยทำไมกูล้มอย่างเดียวอ่ะ
เรื่อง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 
พี่พยักที่ไหนวะ
มันวิ่งเข้าไม่ได้มันวิ่งเข้าไม่ได้มันฟังมันโดนต่อยแล้วมันวิ่งเข้าไม่ได้
มาด่าหรือเปล่าวะ
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงหักหลังกู
มึงหักหลังกูไอ้เหี้ยมึงคิดดีนะมึงหักหลังกูนะไอ้ควายเอ้ยหมูปากมันก็ได้นะไอ้สัตว์ถ้ามึงหักหลัง
เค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 กูไม่กอดมึงละกัน กูจะถือว่ามึงเมา
เมาเหี้ยอะไรกูไม่ได้แดกเหล้า
โอเคคุณลายครับสี่วินกับผมหรือเปล่า
เออ
เออก็มาดิครับ
เอาว่ะ
มึงก็
จะเอาอะไร
สิ
มึงจะเอาอะไรครับมึงบอกกูก็มึงมึงมาบอกกูก่อนดิครับ
กูจะเอาอะไรมันก็เรื่องของกูถ้ากูชนะ
มันไม่มึงต้องบอกก่อนครับ บอกก่อนต่อยครับไม่งั้นมันโกง
แล้วทำไมกูต้องบอก
คือกูกูบอกว่าคือถ้ากูชนะมันกูจะเอามันเป็นเมียอ่าแล้วถ้ามันชนะกูมันก็ต้องบอกถูกไหมทุกคนมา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 กับกูเนี่ยมา
ไปปะรอไป
มามากูอยากเห็นมวยนี้
มาไอ้สัตว์
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
เห็นนะพี่แก่ปะ
ไอต่อยกับใครอ่ะพี่ตะมีไอไอไอช็อปไอไอช็อปก็ไลฟ์ต่อยกันสิบวินเว้ยไปดูดิ
มาให้
เอาแล้ววะเอาแล้ววะเอาแล้ววะ เอาวะเอาวะ
เราหมอเขาใช่ไหม
ทำไมมันวาร์ปอ่ะ เดี๋ยวจอพี่วาร์ปคนเดียว
มันหน่วงคนในประเทศมันคนมันมากองเยอะยอดดี
หมดแล้วไหม
เอา
ไปดิวะไปดิวะ
เปิดแม่งดิไรเหี้ยเนี่ย เปิดมาดิเปิดดิวินไอ้เหี้ยมึงอยู่
มาดิเดี๋ยวพี่เข้าเซฟกันนะครับ
โอ้ยกูต่อยหนึ่งหนึ่งอยู่มึงจะต่อยกันทำไมเนี่ย
เออช่างมันเถอะ ไปไปไปกินบิ๊กเซตไหมมาขึ้นขึ้นมา เอาแล้วเราจะเบิกทำไมวะ ไอ้เชี่ยเอ้ยคันอื่นก็มีตั้งเยอะเบิก
นั่นน่ะสิ รู้สึกเสียดายเวลาไปขนหมูดีกว่าได้ตังค์กว่าเลยนะ
โอ้โห มันก็สนุกไปอีกแบบนึงไม่
ใช่มันก็ตื่นเต้นดี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเฮ้ยนอกเขตเลย โหอะไรวะ
หนีกูไปไหนไอ้หลีม่อ
อ้าวไอ้สัตว์มึงอย่าทำกู
มึงมึงใส่สีอะไรอ่ะ
กูใส่
มึงใส่สีอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
เอาไว้ตายดิไปกูเลยไปกูเลยไปกูเลย
อ้าวไม่เอา
กูโยงเอาไว้ตาย
เฮียกูจะตายแล้วไอ้สัตว์
สวย
ไอ้เฮีย
มึงตก survey นี้ไม่มีแล้ว
มึงเห็นเมื่อกี้จักรยานไหมล่ะ
มึง survey นี้
ไม่มีเฮียอะไรเลยสัตว์ ติดสั่งแล้วไอ้หลี๋ม่อเพื่อนรักไปดีกว่า
ได้ยิน
แม่งด่าไปเลย
อะไรอะไรมึง
มึงจะเอาอีกไหมมึงจะเอาอีกไหม
มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูมา
มาดิ
มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูมาถ้ามึงจะอยากเล่นกับกูขนาดนั้นน่ะ
มึงยังขอให้กูช่วยเหลือมึงอยู่เลยเมื่อก่อนเนี่ย
เลือดกูเหลือครึ่งนึงแล้วกูสู้มันไม่ได้
ไปกับกูไหมไปกับกูไหม
มึงอุ้มกูมึงช่วยกูหน่อย มึงมึงหนีเลยหนีไปที่อื่น
สภาพมึงนี่เนาะมันมามาเจอมึงอ่ะใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
เนี่ยไอพีวันเนี่ยมันไล่กระทืบกู
มึงทำอะไรเขาล่ะจะไปไหนกูไปส่ง
ไปโรงพยาบาลไป safe zone
กูจะมาเจอมึงอีกแล้ว
เนี่ยมันมาไล่ชนกูถึงโรงพยาบาลเลยเฮ้ยอุ้ยขอบคุณมึง
กูไปด่าอะไรเขาอ่ะ
กูจำไม่ได้ เขามาถามชื่อกูกูบอกว่าเสือกอะไรแค่นี้เองอ่ะไอ้สัตว์ขับรถชนกู
เป็นเป็นกูกูก็ทำอย่างนั้นอ่ะ
โคตรดุเลยแต่ละคนอ่ะ
ใช่หรอ
กูว่ากูจะโยนฮอนใส่ปากซะหน่อยเผื่อมันจะเย็นขึ้น
จะเต้นกินลองกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังฮะ
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่า
แล้วอยู่ๆมึงมากระทืบกูสามสองอย่างนี้เนี่ยนะ
คือหลี๋ม่อจะหนึ่งหนึ่งไหมล่ะ
จะหนึ่งหนึ่งไหมล่ะเอาเปล่า
ไหมล่ะ
มาดิ
มึงมา
ใต้อุโมงค์เลยใต้อุโมงค์เลย
ใต้อุโมงค์เลยมามาใต้อุโมงค์มาขี่ตามกูมา ตามมาดิ
มึงต่อให้กูด้วยมึงต่อให้กูด้วย กูไม่ไปหรอกไอ้สัตว์ เธอเธอนี่นี่มามาทางนี้มาทางนี้เร็ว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 
ค่ะค่ะค่ะเพื่อนพี่เองเพื่อนเพื่อนพี่เองน้องพี่เอง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มามาเดี๋ยวอุ้ม
Let's go
ส่งกระดาษหน่อย
รอรอรอด้วยรอด้วย
รอหน่อยรอหน่อยรอรอหน่อย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่เนี่ยมึงจะเอาไหมหนึ่งเอาไหมไม่ไม่กูไม่ลุมกูไม่ลุมไม่ลุมหนึ่งหนึ่งเอาไหม
เชี่ยอะไรมึง
เอาเปล่าก็หนึ่งหนึ่งเอาไหมก็ไม่ลุมนี่ไง
เอามากูกูมีพวกกูยืนเอาให้ไหนมึงบอกมึงจะหนึ่งหนึ่งไงไอ้สัตว์
มาเนี่ยลุมมันเนี่ยลุมมัน
ไอ้ดิลิยาไอ้ดิลิ
เพื่อนยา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 
ไหนไหนมึงบอกทีละคนไงไหนมึงบอกทีละคนไง
มามามาตรงไหนอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลามันจนได้ เอาสู้คนหน่อยสู้คนหน่อย
โคตรหน่วงเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไร ไม่เป็นไรอ่ะ
เอ้ยมึงจะอุ้มกูไปไหนไอ้สัส
มอแตก
เอ้ยไปดิพาพาส่งโรงพยาบาลดิ กูมาอุ้มมาเบิ้ลอุ้มมาปังอุ้มมาปังกูอุ้มมาปังกู อิตนวเนียข่มขืน โรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลครับส่งโรงพยาบาลครับใจคนไหมใจคนไหมใจใจคนไหม
อาหารก่อนกูจะกินอาหารก่อนเอ
อแค่นั้นแหละ
ไอ้อะมันหนักกูเออมันหนักกูเออ
ไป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 ไม่ไม่ไม่ต้อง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 